คุณเคยรู้ไหมว่ามีนักบินหญิงคนหนึ่ง หายสาบสูญไปอย่างลึกลับกลางมหาสมุทรแปซิฟิก เรื่องนี้เกิดขึ้นในปี 1937 Amelia Earhart นักบินหญิงคนดังระดับโลกกำลังบินเดี่ยวรอบโลก แต่แล้วเครื่องบินของเธอก็หายไปเหนือเกาะเล็กๆ ในมหาสมุทรแปซิฟิก ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงๆ จุดพีคของเรื่องนี้คือ ก่อนเครื่องบินของเธอหายไป มีการรับส่งวิทยุที่น่าสงสัย มีเสียงที่เหมือนกับเป็นการขอความช่วยเหลือ แต่เสียงนั้นสับสนและคลุมเครือ จนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีใครแปลความหมายได้ชัดเจน ยิ่งไปกว่านั้น มีการค้นพบซากชิ้นส่วนที่เชื่อว่าเป็นของเครื่องบินของเธอบนเกาะเล็กๆ แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะยืนยันได้อย่างแน่ชัด หลายทฤษฎีถูกตั้งขึ้นมา ตั้งแต่เครื่องบินตก เธอและนักเดินเรือประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต ไปจนถึงเธอถูกกองทัพญี่ปุ่นจับตัวไป แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีใครรู้คำตอบที่แน่ชัด จดหมายฉบับสุดท้ายของเธอที่ถูกค้นพบ ยิ่งทำให้เรื่องราวนี้ลึกลับมากขึ้นไปอีก มันเป็นปริศนาที่ยังคงค้างคาใจผู้คนมาจนถึงปัจจุบัน คุณคิดว่าเกิดอะไรขึ้นกับ Amelia Earhart กันแน่